สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอนำท่านผู้ฟังมาติดตามรับฟังรายการคุยท้ายข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงพุธค่ะ
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับ
รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยดิฉันพิจิตราโกศรีค่ะ
ผมกัปปนาทพอจิตครับ สามารถติดตามรับฟังได้ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ สวทน่าน รวมไปถึงสามารถติดตามรับฟังและรับชมได้ทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต ครับ
ค่ะวันนี้มีกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่านของเราคุณกัมปนาท
อ๋อครับ
ในฐานะที่คุณเป็นคนอยู่ในเรื่องราวดังกล่าวโดยเฉพาะจุดที่เราไปทำการถ่ายทอดเสียงในวันนี้
ครับ
การโครงการปลูกต้นไม้
ในโครงการประชาอาสาปลูกป่า
ค่ะ
แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษา มหาราชินีนะครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ในช่วงเช้าฝนตกตั้งแต่ช่วงกลางคืนเลยครับ
เอ่อเลยคะ
ครับ ทางสวทน่านก็ได้ไปค้างแรมอยู่ที่น่านเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการถ่ายทอดเสียงให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังในช่วงเช้า ซึ่งช่วงเช้าก็บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกหนัก มีสภาพเลอะดินโคลนอะไรเลอะกันยังไง พี่น้องก็มาร่วมกันอย่างคับคั่งกันเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงเช้าก็ได้รับเกียรติจากท่านวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล ท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาร่วมเป็นประธานในการเปิดงานปลูกปลูกป่าที่จังหวัดน่านของเรานะครับ ที่บ้านน้ำตวง อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านครับ
ค่ะขณะที่ดิฉันจัดรายการอยู่ในช่วงประมาณ หกนาฬิกา
ครับ
เห็นภาพเห็นเสียเห็นตัวอักษรขึ้นทางเว็บไซต์บอกว่า
อืม ครับ
จะทำการถ่ายทอดเสียงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมารู้สึกว่าจะใช้ผ้าใบเยอะใช่ไหมคะไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
ครับ ช่วงกลางคืนลมจะแรงมากนะครับ ก็มีฝนตกด้วย
อ๋อค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้นอนกันแล้วครับเมื่อคืน
อ๋อค่ะ ไม่ได้นอนใช่ไหมคะคุยกันหรือเปล่า
ครับ ก็คุยกันบ้าง อะไรกันบ้าง
รู้สึกว่าทีมสวทน่านจะไปเป็นทีมแรกใช่ไหมคะ
ง่วงกันบ้าง ครับ ใช่ครับ หลังจากทีมทาง
<laughs>
Organize ก็จะเป็นเรา <chuckles> ครับ
อ๋อเหรอคะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ยังไงก็ขอเชิญชวน ไม่เฉพาะวันนี้เท่านั้น วันอื่นๆเราก็สามารถที่จะมาร่วมกันปลูกต้นไม้
ค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้กันได้ด้วยนะครับ
ค่ะเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ค่ะคุณกัปปนาทเราได้รับเกียรติจากทางคุณสศิธรนามตะนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราซึ่งจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจดแจ้งเครือข่ายสภาวัฒนธรรมและการได้มาซึ่งสภาวัฒนธรรมแต่ละระดับสวัสดีค่ะคุณสศิธรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาแบบจรวด
<chuckles> ค่ะ
แบบไม่
<chuckles>
กะทันหัน <chuckles> ค่ะ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะว่าคุณสศิธรบอกว่า
ครับ
ตอนนี้บทบาทหน้าที่ของคุณสศิธรเนี่ยมีหลายบทบาทด้วยกัน
ครับ
วันนี้ไปตรวจร้านเกมต่างๆด้วย
อืม ร้านเกมทางวัฒนธรรมเองก็ต้องเป็นคนที่เข้าไปดูแลด้วยเหรอครับ?
ค่ะ ค่ะๆ ดูแลอยู่นะคะ ในเรื่องของร้านเกม ประเภทเกมการเล่นและคาราโอเกะน่ะค่ะค่ะ
เกมการเล่นและคาราโอเกะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราขอ นอกเรื่องตรงนี้มานิดหนึ่งเนาะการดูแลเนี่ยเราดูแลยังไงครับ?
ได้ค่ะ
อ๋อ ในส่วนของ อ่า ในการ อ่า เปิดขออนุญาตนะคะ
ครับ อืม
ขออนุญาตในส่วนของเปิดร้านเกมนี่ต้องมาขออนุญาตกับทางสำนักงานวัฒน วัฒนธรรมนะคะ
ครับๆ
ทางคาราโอเกะก็ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะร่วมตรวจในเรื่องของ อ่า ดูสถานที่ดูการจัดตั้งที่ตั้งทำเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ว่าเหมาะสมที่จะให้เปิดบริการหรือเปล่านะคะ
อย่างร้านเกมเนี่ย ช่วงเวลาที่ให้เปิดได้ถึงกี่โมงครับ
อ๋อ อ่า สี่ทุ่มน่ะค่ะ
ถึง สี่ ทุ่ม
ก็แต่ตอนนี้ก็ไม่จำกัดกับเวลาในเรื่องของไอ้ อ่า ภาคประชาชนนะคะแต่ก็จะจำกัดในเรื่องของ
ครับ
อ่า เด็กนะคะ เด็กก็มีอายุก็ไม่เกินสองทุ่มอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม น้องเด็ก ๆ ไม่เกินสองทุ่ม
เด็กๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าอาจมีการ
ถ้าไป
สมมุติว่าฝ่าฝืน อะไรอย่างงี้ จะมีมีกฎระเบียบอะไรไหมครับ?
อ๋อต้อง ค่ะ ก็จะมี อ่า การตรวจบูรณาการร่วมกับไอ้ภาค
อืม
อ่า ในส่วนของตำรวจ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สา- สาธารณสุข พมจ.นี่ ถ้าไปสุ่มตรวจเจอนี่ก็ต้องมีการ อ่า ตักเตือนกันก่อนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ตักเตือนก่อนค่ะ
อันดับแรกตัก
ครับ
ตักเตือนค่ะ
เตือน
ๆอืม
ถ้าไม่ทำตามก็ทำ อ่า ตามกฎหมายนะคะค่ะ
ครับ ก็ฝากเตือนน้อง ๆ ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
อย่าเล่นจนเลยเวลาที่กำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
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 ทีนี้วกมาถึงในเรื่องของที่มาของการจดแจ้งเครือข่ายสภาวัฒนธรรม
ครับ
และการได้มาซึ่งสภาวัฒนธรรม
ครับ
ในแต่ละระดับเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของ อ่า อ่า กรมส่งเสริมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ อ่า ตามพระราชบัญญัติของวัฒนธรรมแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
ครับ
ก็มีเจตนารมณ์ให้ อ่า ประชาชนในท้องถิ่นนะคะ ได้มีการเกิดการรวมตัวการด้านวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ คือการเป็นกลุ่มเป็นก้อนเราก็จะมีการมาตั้งเป็นเครือข่าย เพื่อที่จะดำเนินงานด้านวัฒนธรรมของตนเอง
อืม
ให้มีความยั่งยืนอนุรักษ์สืบสานของวัฒนธรรมของตัวเองอย่างนี้ค่ะก็มีการบริหารจัดการโดยการจัดตั้งเป็นสภาวัฒนธรรมนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสภาวัฒนธรรมก็มีหลายระดับ มีสภาวัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
สภาวัฒนธรรมอำเภอ
ครับ
มีสภาวัฒนธรรมตำบลด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ วัฒนธรรมตำบลตอนนี้มันมีหลายระดับจริงๆเลยนะคะ
<chuckles> ครับ
<laughs> หลายระดับไม่ว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ระดับ สภาวัฒนธรรมตำบล ตอนนี้
ครับ
ค่ะ
เทศบาลก็ได้ เ
อ้อ
ครับ
ทศบาลมาถึงอำเภอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ระดับจังหวัด
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงระดับประเทศไทย
ค่ะ
ระดับประเทศ แล้วก็ตอนนี้ทางต่างประเทศที่มีคนไทยอยู่ในต่างประเทศนี่ก็สามารถที่จะมาจัดตั้งเป็นสภาวัฒนธรรมในต่างประเทศได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วิธีการดำเนินการซึ่งได้มาตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ในส่วนของการได้มาซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรม ก่อนอื่นต้องมาจดแจ้งกับทางสำนักงานวัฒนธรรม
อืม
ครับ
หรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมก่อนนะคะ
ค่ะ
คือมันมีแผนงานโครงการอยู่ในส่วนห้วงเวลาอยู่นะคะ
ค่ะ
ในขณะนี้ก็อยู่ในห้วงของการจดแจ้ง
ครับ
ค่ะ
ในการจดแจ้งนี่หมายความว่ามาสมัครเป็นสมาชิกเครือข่ายของสภาวัฒนธรรมนะคะ ก็จะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมไป
ครับ
อืม
จนถึงวันที่สามสิบกันยายน สอ พันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ ถ้า อ่า องค์กรกลุ่มเครือข่ายที่มีการจัดตั้งมีความเข้มแข็งที่จะดำเนินการในเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
ก็ขอให้มาจดแจ้งที่สำนักงานวัฒนธรรมได้ ก็ อ่า ก็เลือกดูว่าจะเข้าในระดับตำบลหรือว่าระดับอ่า
อืม
อำเภอจังหวัด แต่ของที่จังหวัดน่านนี่นะ
ครับ
ก็จะมีการจดแจ้งใน อ่า เป็นสภาวัฒนธรรมแต่ตำบล แล้วก็เทศบาล อย่างเทศบาลเมืองน่านเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็น เอ่อ เทศบาล ถ้าเป็นเทศบาลตำบลก็ว่าสภาวัฒนธรรมเขตเทศบาลตำบล ตำบล
อืม
อย่างตำบลทุ่งช้างก็ว่าตำบลทุ่งช้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่า ก่อนที่จะมาการ อ่า จัดตั้งสภาจด มาจดแจ้งเนี่ย
มาจดก่อน
ต้องมาจดแจ้ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องมาเป็นกลุ่ม
มา
อืม
ค่ะ
เป็นกลุ่มด้วย
ก็มาเป็นกลุ่มองค์กร
จำกัดจำนวนสมาชิกไหมครับว่า
อย่าง ค่ะ
ต้องมีตั้งแต่เท่าไรขึ้นไปอะไรงี้
อ๋อกลุ่มสมาชิกองค์กรนี่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะค่ะตั้งแต่
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
สองคนขึ้นไป ขอ ขอขยายความในเรื่องของเครือข่ายนะนะคะ
ครับๆ ครับ
ถ้าองค์ อ่า กลุ่มที่จะมานี่ก็เป็นเครือข่ายภาครัฐ เครือข่ายภาครัฐนี่ก็หมายความว่าอย่าง เอ่อ สวทนี่ก็เป็นเครือข่ายภาครัฐที่จะมา
ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะมาเข้าสมัครได้นะคะ
อืม
เครือข่ายภาครัฐนี่ก็จะมา มาจากการจัดตั้งโดยผู้แทนองค์กรที่บุคลากรที่ทำงานอยู่ภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นทางส่วน อ่า กลางส่วน
ครับ ๆ
ภูมิภาคส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจ อันนี้เขาเรียกว่าองค์กรภาครัฐนะคะ แล้วก็เครือข่ายภาคเอกชน เครือข่ายภาคเอกชนก็หมายถึงองค์กรที่มาจากรูปแบบของการจัดตั้งเป็นสมาพันธ์
ค่ะ
ค่ะ สภา สมาคม มูลนิธิ สโมสร สมัชชาชมรม เป็นกลุ่มที่ อ่า ทำงานสาธารณประโยชน์นะคะ อันนี้เขาเป็นภาคเอกชน แล้วก็มีภาคชุมชนค่ะ
ค่ะ
ภาคชุมชนนี่ก็เป็นชุมชนที่ดำเนินการช่วยเหลือสนับสนุน การดำเนินการเรื่องในเรื่องของว่ากลุ่มอาชีพ
อืม
อืม
กลุ่มอสม
ครับ
อย่างนี้ก็ได้นะคะ
ครับ ๆ
กลุ่มอนุรักษ์ กลุ่มพัฒนา กลุ่มอาสาสมัครอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ กลุ่มองค์กรศาสนาลูกเสือชาวบ้าน อ่า กม คณะกรรมการหมู่บ้านอย่างนี้ได้
อืม อืม
นะคะ กลุ่มนักจัดรายการวิทยุก็ใช่ที่มันเป็นภาคเอกชนนะคะ
ก็ได้เหมือนกันนะ
อย่างชมชมรมนักจัดรายการวิทยุอย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะ
อืม ครับ ๆ
อืม
ของ ของจังหวัด ถ้าจะมาจัดตั้งก็ อ่า จัดตั้งเป็น อ่า เข้าระดับจังหวัดเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ให้เลือกที่ว่าจะเรา
อืม
อ่า กลุ่มตรงนั้นจะมาอยู่ในระดับไหนให้เลือกเอาถึงระดับเท่านั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีภาคธุรกิจอีกภาคหนึ่งค่ะ ภาคธุรกิจนี้ก็จะเป็นมุ่งเน้นในเรื่องของผลกำไรนะคะ ก็จะเป็นพวกสหกรณ์
ครับ
พวกเอ่อธนาคารนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ ค่ะ ธนาคารสหกรณ์การเกษตรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของธุรกิจสำหรับ อ่า ห้าง ห้าง ห้างสรรพสินค้า ห้างร้านที่เกี่ยวกับการค้านี่อยู่ในภาคธุรกิจนะคะ ในส่วนของเครือข่ายของปราชญ์ชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านนี่ก็จะเป็น อ่า สภาวะ เป็น เป็นการจัดตั้งในเรื่องของ อ่า กลุ่มที่มาจากกลุ่มสล็อตซอปินอย่างนี้ได้
ครับ
อืม
นะคะ กลุ่มเกษตร กลุ่มที่ทำเกี่ยวกับแม่บ้านนะคะ ที่ทำ เกี่ยวกับอาหารการกินอย่างนี้อ่าอันนี้ได้นะคะ
อืม ครับ
กลุ่มภาคอุตสาหกรรม หัตถกรรม การจักสาน กลุ่มอย่างอย่างจะทำหวายที่บ้านบ้านอะไร
บ้านนาท่อ
บ้านธนาท่อเนี่ยอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าปราชญ์ชาว
อา
เออ
บ้านนะนะคะ
อืม
กลุ่มที่การแสดงศิลปะดนตรีพื้นบ้านนะคะ
ครับๆ
ที่การรวมกลุ่มเป็นกลุ่มอย่างตีกลองอะไรก็รวมเป็นกลุ่มนี่ก็สามารถได้
ค่ะ เป็นกลองสะบัดชัย อะไร
ได้
การ
ประมาณนั้นน่ะค่ะ
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ฟ้อนการรำอะไรต่าง ๆ นะครับ
ได้รำร้องได้ได้ค่ะ
ฟ้อนแง้นอะไรอย่างงี้นะครับอืมครับ
อันนี้คือศิลปะการแสดง
ครับ ๆ
ค่ะ
กลุ่มทางด้านภาษาวรรณกรรมนี่ก็ได้
อืม
กลุ่มนักเขียนนะคะ กลุ่มศิลปะไม่ว่าจะเป็นอาอาจารย์อาจารย์วินัยถ้ามีกลุ่มอยู่แล้วค่ะ
ปราบลิปู
ครับ
อาจารย์ป่าวินัยป่าวิปูที่หอศิลป์วินน่าน
ครับ ๆ
ค่ะ
ที่มีกลุ่มอะไรก็ศิลปินจังหวัดน่านอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มศิลปะศิลปิน ศิลปะ
อ๋อ
ค่ะ
ต่าง ๆ
ครับ
ค่ะก็เข้ากลุ่มในส่วนของปราชญ์ชาวบ้านนี่ได้ หรือว่าแล้วก็กลุ่มของภาควิชาการภาควิชาการในเรื่องก็ก็เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ทางด้านวิชาการมันก็จะอยู่ในส่วนของสถานศึกษาใช่ถูกต้องค่ะ
คุณครูครูอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอืม
เกี่ยวกับสถาบันศูนย์วัฒนธรรมอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มวิชาการนะคะ
ครับ ครับๆอ๋อ
มาจากกลุ่มพวกนี้แล้วก็ถ้ามีกลุ่มเครือข่ายอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็สามารถจดแจ้งได้การจดแจ้งนี่ถ้ามาเป็นกลุ่ม
ครับ
ค่ะให้มาเป็นกลุ่มจากนั้นมันจะมีแบบการจดแจ้งให้นะคะแบบการจดแจ้งนี่ก็ทุกกลุ่มเนี่ยเราจะขอสมาชิกทั้งหมดเพื่อมาเป็นเครือข่ายของวัฒนธรรม
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยก็ส่งผู้แทนมาสิบคนเท่านั้น
อืม
ส่งผู้แทนมาสิบคนในกลุ่มนั้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาจัดตั้งเป็นสภาวัฒนธรรมแล้วก็จะมาสรรหาคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมในลำดับต่อไปในแต่ละระดับตอนนี้ก็จะเริ่มระดับตำบลก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของระดับตำบลนี่เดี๋ยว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 ขอขอขออนุญาตอีกนิดนึง
ครับ
ในส่วนเขาว่าอ่าพอจดแจ้งเสร็จแล้วนะคะถึงเดือนกันยาพอเดือนกันยานี่หมดแล้วนี่เราก็ขอเว้นวรรคเว้นวรรคในห้วงเวลาคือขอตรวจสอบเอกสาร
ครับ
อืม
อืม
ขอตรวจสอบเอกสารหลักฐานว่า
ช่วงนี้กำลังรับสมัครอยู่นะครับ
ใช่ใช่รับสมัครอยู่
รับจดแจ้งอยู่
รับจดแจ้งอยู่ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ขอตรวจสอบเอกสารโดยสำนักงานวัฒนธรรมพอพออ่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีความถูกต้องอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาส่งกลับไปใบรับรองเขาเรียกว่าใบ
ครับ
อืม
รับรองลงนามโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ๆ
ค่ะใบรับรองก็ส่งกลับไปที่กลุ่มอ่าค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มในเรื่องของการจัดตั้งก่อนของระดับ
ค่ะ
อืม
ตำบลกับ
ครับ
อืม
เทศบาลนะคะในห้วงเวลาก็ตอนเราเว้นวรรคหนึ่งวันก็คือเดือนกันยานะคะหลังจากนั้นก็เดือนเดือนตุลาค่ะโทษค่ะเดือนเดือนเว้นวรรคคือเดือนตุลานะคะหลังจากนั้นก็เดือนพฤศจิกาค่ะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มพ
ตั้งแต่ค่ะ
พฤศจิกาเริ่มหนึ่งพฤ
ฤศจิกานะครับ
หนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งพฤศจิกาถึงสามสิบพฤศ
ศจิกา
อืม
จิกา
ครับ
อืม
ทางนักวิชาการวัฒนธรรมที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนของอำเภออยู่นะคะตอนนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านนะคะมีนักวิชาการวัฒนธรรมดูแลในเรื่องของศาสนาศิลปะวัฒนธรรมของระดับอำเภออยู่ก็จะไปดำเนินการจัดตั้งให้ในกลุ่มนั้นๆนะคะในในส่วนคือว่า
ค่ะ
อ่านอกจากที่จะมาจดแจ้งที่สภาแล้วสามารถจดแจ้งได้กับนักวิชาการระดับอำเภอ แต่แต่แต่ในส่วนคือว่าประสานงานเท่านั้น
ครับ
แต่ถ้าจะมีอะไรก็ ประสานทางนักวิชาการวัฒนธรรมอำเภอรับสมัครให้ได้นะคะค่ะ
อืม ครับ ๆ
ขอการรับสมัครนี่เราก็จะมีคณะกรรมการที่จะไปจัดตั้งในเรื่องของสภาตอนเดือนพฤศจิกาในของระดับตำบล นะคะ ก็จะมีนายอำเภอทุกอำเภอเป็นประธานนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีผู้แทนจากองค์กรภาครัฐอีกสามท่าน
อืม
แล้วก็มีนักวิชาการวัฒนธรรมประจำอำเภอ ทุกอำเภอนี่ก็จะมาเป็นกรรมการและเลขาในการจัดตั้ง
ครับ
ในการจัดตั้งสภาวัฒนธรรมอำเภอนั้นนะคะ การได้มาซึ่งคณะกรรมการประธานแล้ว ก็ตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขาเนี่ย
ค่ะ
เขาในกฎหมายกฎกระทรวงของกระทรวงวัฒนธรรมนี่กำหนดให้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด คนในระดับ
ค่ะ
อืม
อำเภอนะคะ
ครับ ๆ
รวมถึงประธานด้วยนะคะ คือคืออย่างนี้ค่ะ คือคือถ้า เอ่อส่งสององค์กร สองเครือข่าย องค์กรที่มาสมัครนั่นนะคะ แต่ต้องมาลงเป็นเครือข่ายก่อน เราก็จะมาลงกล่องว่าเออเขาอยู่องค์กรเครือข่ายไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆครับ ๆ
แต่ถ้ามีหนึ่งเดียว สมัครไม่ได้ เอ้ยไม่ไม่มีการจัดตั้งนะคะ จัดตั้งไม่ได้
อืม
ต้องมีสองเครือข่ายขึ้นไปถึงจะมีการจัด
อืม
อืม
ตั้งได้ แต่ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด คน อันนี้ของระดับ
ค่ะ
อืม
ตำบลนะนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วของจากระดับตำบลขึ้นมา เป็น ของอำเภอ
ค่ะ เรียกเรียกคณะกรรมการชุดนั้นเข้ามา
ขึ้นมา
มาสรรหา
ค่ะ
ทุกอย่างทุกตำบล อ่าพอดีขออนุญาตอ่าคือรับผิดชอบอำเภอภูเพียงนะคะ
ครับ
อำเภอภูเพียงนี่มีอยู่เจ็ดตำบลด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
พอได้สภา วัฒนธรรมในระดับตำบลละ
ตำบลเสร็จแล้ว ครับ
เจ็ดตำบลหมายความว่าถ้าทุกตำบลนี่มีความเข้มแข็งทางด้านวัฒนธรรมมีการจัดตั้งเสร็จ
ครับ อืม ครับ
ในระดับอำเภอนี่เราจะมีการจัดตั้งใน อ่าอ่าวันที่ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นนะคะ
อืมครับ
คืออ่าเราก็จะเรียกในส่วนของ
ทั้ง เจ็ด ตำบลนั้นใช่ไหมครับ?
ทั้งเจ็ดตำบลมา กรรมการไม่ว่าจะตำบลนั้นจะมีไม่เกินยี่สิบเอ็ดอะเอามามาให้หมด
ครับ ครับ ๆ
เอามารวมกัน
ค่ะเสร็จแล้วก็ที่ที่ที่บอกไปบอกว่ามีการจดแจ้งแล้วก็ให้เลือกว่าเราสามารถนี่จะมาจะมาอยู่ในระดับไหน
เครือเครือข่ายไหนระดับไหน
อย่างเครือข่าย ค่ะระดับไม่ว่าจะอ่าเป็น ระดับอำเภออย่างเงี้ย
จังหวัดอะไรอา ๆครับ
บาง
ระดับอำเภอ
ในส่วนของอำเภอบางครั้งเขาแค่ไม่ลงตำบลนะคะเขาก็จะสมัครในส่วนของอำเภอเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ ๆ
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะแล้วก็จะเรียกมาประชุม แล้วก็มาลงลงคะแนนลงเสียงกันว่าจะให้ใครเป็นประธานอะไรเงี้ย
อืม ครับ อ๋
อืม
อันนี้ก็จะเกิดในส่วนของระดับอำเภอขึ้นนะคะ
อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
จากอำเภอเราก็รวมมาเป็นจังหวัด
จังหวัด
ก็ทั้ง สิบห้า อำเภอ
ค่ะ
ทั้งสิบห้าอำเภอ
มา ก็มาคัดเลือกเหลืออีกหนึ่ง
ค่ะ
มาคัดเลือกประธาน
อืม
ค่ะแล้วก็แล้วก็จะมี
หนึ่ง คน และมีทีมบริหารจัดการอีก
ครับ
หนึ่ง ชุดต่างหาก
ค่ะหนึ่งชุดเป็นของจังหวัดเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะโดยมีท่านวัฒนธรรมเป็นเ
อ้อครับ
เป็นประธเป็นเลขา
ป็นเลขา มีท่านผู้ว่าเป็นประธาน
ครับ
ค่ะแล้วก็มีคณะกรรมการจัดตั้งของจังหวัดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เครือข่ายที่มาจดแจ้งเป็นวัฒนธรรมจังหวัดที่เรารับรองไปให้นะคะแล้วก็เราก็จะเรียกมาในส่วนของจังหวัด
ครับ
ก็ ก็ อ่า ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกรานะคะ
ครับ
ที่ ห้าหกด้วยนะคะ
อืม
ค่ะที่เรา
อืม
ปีหน้านะครับครับ
จะค่ะจังหวัด แล้วก็ในส่วน อัน อันนี้คือ อันนี้คือแผน งานโครงการ
ครับ
ที่ทุกจังหวัดดำเนินการเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้รับการจดแจ้งเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ย นะครับ
ค่ะ
จะ จะยังไงต่อครับ มีบทบาทหน้าที่ หรือว่ามีความสำคัญอะไรยังไงต่อครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะบทบาทหน้าที่ของวัฒนธรรมอำเภอนั่นนะคะ
ครับ
อ่า เอ่อ วัฒนธรรมแต่ละระดับนะคะขอโทษค่ะ
ครับ
ในคือเป็นองค์กรภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ
เป็นองค์กรภาคเอกชน
อืม
แล้วก็ดำเนินงานด้านวัฒนธรรม อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ อ่า กรมส่งเสริมกระทรวงวัฒนธรรม อันนี้กรมส่งเสริมนี่เขาก็จะผ่านตรงในเรื่องของการกิจกรรมเงินอุดหนุนอะไรเบื้องต้นนี่เขาก็จะ
อืม
อ่า
ส่งตรงให้กันเลยเหรอครับ
อ่า ส่งตรงให้กันค่ะ
ไม่ได้ผ่านทางวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
ดูแล ก็ก็คงผ่านในเรื่องของดูแลดูแลกันก่อนในเบื้องต้นถ้าเขามีความเข้มแข็งอะไรแล้วก็การดำเนินการก็ให้เป็นอ่า
ก็ดูแลกันบ้าง อ๋อ ครับ ๆๆอืม ครับ
ค่ะ ถ้าเขามีความเข้มแข็งพอนะคะ อย่างการหางบประมาณ งบประมาณในด้าน ด้านที่จะมาดำเนินงานด้านวัฒนธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเป็นภาคเอกชนปุ๊บ มีกฎหมายรองรับชัดเจน
อืม
การของงบประมาณก็ง่ายขึ้นนะคะการดำเนินงานก็ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับๆ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมก็ ก็จะดูแลในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนในงานของวัฒนธรรม
ค่ะ
ค่ะยังดูแลอยู่ค่ะ
อืม ครับ <chuckles>
ค่ะ เป็นการหนุนเสริมให้กับ
<laughs> ค่ะใช่
ครับ
องค์กร
ค่ะ
ถ้าหากว่าการดำเนินงานตรงนี้นะคะ ผลตอบแทน คือมาด้วยจิตอาสาพูดง่ายๆไม่มีค่าตอบแทนให้
ใช่ ๆถูกต้องค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
เริ่มแรกเนี่ย มี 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 เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก ที่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ทางวัฒนธรรมจังหวัด อ่า ร่วมด้วยกับท่านอาจารย์ภิรมย์เทพสุคนธ์นะคะ
ครับ
ก็ไปพบกับเครือข่ายของแต่ละอำเภอ โดยแบ่งโซนไป ไปรวมตัว ไป ไปอธิบายในเรื่องของการจดแจ้งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ มักจะถามเสมอว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
<chuckles> เออๆครับ
อย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ๆ
แต่ตอนนี้ก็ อ่า คนที่ดำเนินการทางด้านวัฒนธรรมส่วนมากก็จะมาได้จิตอาสานะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ และการที่เรามีสภาวัฒนธรรมเกิดขึ้นตรงนี้ในแต่ละระดับเนี่ยนะครับเกิดผลดียังไงกับทางจังหวัดของ
<laughs> ตอนนี้ค่ะ อืม อืม
กับทางวัฒนธรรมของจังหวัดของเราบ้างครับ
อ๋อ ใน ในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดนี่ ของเรานี่ส่งเสริมสนับสนุนนะ ผลดีของจังหวัดก็ต้องอยู่ที่คนของคนในท้องถิ่นนะคะ เพราะว่า อ่า ในส่วนของสภานี่ คนที่มีใจรักจริงๆที่จะมาดำเนินการเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ก็ต้องมาให้การอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเรา
อืม ครับ
ท้องถิ่นของเราไม่ให้สืบหายจากท้องถิ่นของเราไป
ครับๆประเด็นหลักเลยอืม
อันนี้คือจุดประเด็นสำคัญเลยนะคะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น เป็นกระบวนการ เป็นวิธีการ
ค่ะ
ของการได้มา ซึ่งเป็นเครือข่ายของสภาวัฒนธรรม
ครับ
ของแต่ละระดับนะคะ ฟังรายละเอียดกันมาตั้งแต่ระดับตำบล จากตำบลเข้ามาเป็นเทศบาล จากเทศบาลเข้ามาเป็นอำเภอ จากอำเภอเข้ามาเป็นรูปร่างของจังหวัด
ครับ
ภายใต้การควบคุมดูแลของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน
อืม
โดยตำแหน่งแล้วก็มี ท่านสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่านเป็นเลขานุการ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกระบวนการทำหน้าที่ของ อ่า การเครือข่ายสภาวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่าน บทบาทหน้าที่ของแต่ละเครือข่ายที่เข้ามาตรงจุดนี้ จุดประสงค์หลักจริงๆคืออะไรคะ
อ๋อ จุดประสงค์หลักคือจริงๆนี่อ่าคือคือคือพูดไปพูดไปแล้วนะคะว่าอยากให้ความเข้มแข็ง มีการรวมกลุ่มรวมตัว กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนของประชาชนในท้องแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมารวมตัวกันดำเนินการด้านวัฒนธรรมอย่างจริงจัง
ค่ะ
อย่างสมัยนี้วัฒนธรรมนี่ถ้าถ้าพูดถึงแล้วก็เราจะรับจากต่างต่างต่างชาติมาด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม มี
อืม
เอ่ออย่างค่ะค่ะ
หลาย ๆชาติเข้ามาครับ ๆ
ค่ะบางครั้งก็อาจจะหลงลืมในเรื่องของวัฒนธรรม
ตัวตนของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างอย่างเอ่อประเพณีอย่างเงี้ยไม่ได้สืบสาน
ค่ะ
เด็กรุ่นหลังถ้าไม่ได้สืบสานก็หายไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ก็ตรงเนี้ยคือความเจตนารมณ์ก็อยากจะให้มีการอนุรักษ์สืบสานให้คู่กับท้องถิ่น
อืม
อืม
ต่อต่อไป
ครับ
ชั่วลูกชั่วหลานก็ว่างั้นนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับและกิจกรรมเด่น
ค่ะ
ๆ ที่ทางสภาวัฒนธรรมได้ ได้ร่วมกันทำ หรือว่าได้ประกอบกิจกรรมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมเนี่ย
อ๋อ
กิจกรรมเด่น ๆ ลอง
ค่ะ
พอจะมีต๊ก ยกตัวอย่างให้ฟังไหม
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ครับ ๆ
ที่ผ่านมาก็สนับสนุนในเรื่องของอ่าการการในศิลปะการแสดง จะดูได้
ของของชุมชนไหนครับ?
ของศิลปะการแสดงนี่อ๋อ
ครับ
ทั้งจังหวัดเลย
อ๋อ ร่วมกันทั้งจังหวัดเลย
ตอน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 นี้ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะในส่วนของกลุ่มเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
ครับ ครับ
อ่าได้งบจากยุทธศาสตร์จังหวัดในเรื่องของศิลปะการแสดงฟ้อน
ฟ้อน
อืม
ฟ้อนแง้น
ฟ้อน ฟ้อน
อืม
ฟ้อนล่องน่าน
แง้น ครับ
ค่ะมีสะล้อซอปินนะคะ
อืม
อืม
ตอน ตอนนี้ที่ อ่าทางไอ้กลุ่มเฝ้าระวังตอนนี้เขาประเมินอยู่ในส่วนของโรงเรียนนะคะที่เข้าร่วมโครงการเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ให้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ
อืม ค่ะ
ครับคือได้ลงไปใน
อ่าสามารถที่มีกระบวนการสอน
โรงเรียนเหรอครับ?
ค่ะกระบวนการเรียนการสอนนี่เราก็เป็นอ่าการเรียนการสอนหลักสูตรท้องถิ่นอ่ะ
อื
อ่าหลักสูตรท้องถิ่นเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็
ม ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือมีสมาชิกทางสภาวัฒนธรรมเนี่ยลงไปในการสอนน้อง ๆ เองเลย อย่างงี้เหรอครับ หรือว่ายังไงครับ?
ไม่ไม่ใช่ค่ะตอนตอนแรกนี่ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมร่วมกับสภานี่เอาครูต้นแบบมาก่อนเอาครู
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมสรรหาคุณครูมาก่อน
ต้นแบบ ค่ะคุณครูต้นแบบแล้วก็เอาท่าที่ถูกต้องนะ
ครับ อ๋อ
อืม
ท่าที่ถูกต้องแล้วก็ถูกแบบ
ครับๆครับ
ตามหลักของเมืองน่านนั่นนะคะแล้วก็เราก็ถ้าพอได้แล้วเราก็เชิญครู เชิญทุกโรงเรียนเข้ามาร่วมโครงการ
ค่ะ
อืม
เชิญทุกโรงเรียนว่าโรงเรียนไหนสนใจโครงการไหนสนใจเขาก็มาร่วมครูต้นแบบก็จะสอน
ครับ ครับ
อืม
สอนให้ตอนนี้ที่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 ประสบผลสำเร็จคือฟ้อนล่องน่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ฟ้อนล่องน่าน
การฟ้อนล่องน่านการฟ้อนล่องน่านนี่อ่าตอนตอนตอนรับเสด็จสมเด็จพระเทพจำ
อื
ค่ะ
ได้ไหมคะที่ไปฟ้อนอยู่ที่
ม
สนามบิน
สนามบินถูกต้องค่ะ
ครับ ๆ
อืม
อันนี้กระบวนการของฟ้อนล่องน่านเก้าท่าเนี่ย ค่ะ
โอ้โฮ
ที่จากครูแล้วก็ชุมชน
ครับ
นอกจากครูแล้วเราเข้าชุมชนด้วยนะครูชนชุมชนแล้วก็มาฟ้อนให้เหมือนกันหมด
ค่ะ
คนสามร้อยสี่ร้อยคนนี่
ต้องเหมือนกันหมด
แบบ เก้า
อื้อ
เลย
ท่า
ฮือ
เป๊ะ ๆ ๆ
ค่ะเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ฟ้อนล่องน่านนี่มีถึง เก้าท่าเลยเหรอครับ
ค่ะ เก้าท่าค่ะ
โอ้โฮผมเพิ่ง รู้วันนี้ว่ามีถึง
ยกตัวอย่าง
ค่ะๆ
เก้า ท่า
ยกตัวอย่าง ดได้ไหมคะ
อา
มีท่าอะไรบ้าง?
ท่า มีท่าไหว้ท่าบังวัน
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อๆ
อ๋อ
อ
ครับ ๆ ๆโอ้ต้อง
อันนี้ก็มีครูนาฏศิลป์เข้ามาช่วยนะคะ
ครับ ๆ
ครูนาฏศิลป์เข้ามาช่วย
อืม
เสร็จแล้วก็ อ่า พอขยายไปส่วนของพื้นที่ เขตพื้นที่น่ะค่ะ เขตพื้นที่การศึกษาก็สามารถเอาเนี้ยเป็นหลักสูตรการเรียนการ
อืมครับ ครับ
อืม
สอน เสร็จแล้วก็มีการถ่ายทอดให้ครูนาฏศิลป์ที่เป็นต้นแบบของเราของสำนักงานวัฒนธรรมร่วมกับสภาเนี่ยดำเนินการไปอะ
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็ให้ อ่า ไปสอนต่อให้นักเรียนน่ะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ให้นักเรียนได้ ได้ทำท่าฟ้อนให้เหมือนกันในทุก ๆ โรงเรียนน่ะค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องด้วยสวยงามด้วยนะครับ
ค่ะ ๆถูกต้องใช่
อืม
หนึ่ง ท่ารำ
ครับ
สอง ความถูกต้อง
ความถูกต้อง
ครับ
อ่า การแต่งกาย
การแต่งกายเป็นเมือง เมืองน่าน
อา ต้องเป็นเมือง
ตอนนี้
อืม
น่าน
ค่ะ รณรงค์ในเรื่องของการแต่งกายด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้สถานศึกษาก็เห็นมีการแต่งกายด้วยผ้าซิ่นใช่ไหมคะ
หลาย ๆโรงเรียน
ค่ะอย่างสตรีศรีน่านอ่า
สีน่านใช่ค่ะ
ศรีสวัสดิ์วิทยาคาร
ศรีสวัสดิ์
ค่ะ
นันท
วิทยาคาร
ค่ะ
บุรี
นันทบุรี
ค่ะ ๆ
น้อง ๆ เด็ก ๆ นักเรียน แม้แต่อนุบาล ประถม ก็ ก็
ค่ะ
ราชานุบาล
มีการแต่งกายแบบอืม
อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
น่ารักมาก
เออ <chuckles>
ๆเออดีดีไหมคะ
นะคะ
ครับ
ดีค่
เออ ค่ะ
เป็นเป็นภาพที่
ะ
ค่ะๆค่ะ
หา หาดูได้ยากในประเทศไทยของเรานะครับผมว่าน่าจะมีที่จังหวัดน่านจังหวัดเดียวไหมครับ?
ค่ะ เพิ่งเพิ่ง ที่ ที่อื่นมี
ที่เชียงใหม่เขาก็
อ๋อ
มีเชียงใหม่
มีนะคะ
เชียงใหม่ก็มีเห
มีเชียงใหม่
ค่ะ
รอครับ
มี
เชียงใหม่มี
อืม
แต่ แต่ว่ามันก็เริ่มมาไม่กี่ปี
ค่ะไม่
ครับ
ก็ความ
กี่ปี
ความเคยชินของเด็กตรงนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มดีแล้ว เริ่มตอบรับในเรื่องของการแต่งกาย
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของการแต่งกายขอ ขอ ขอ ขอแจ้งให้ทราบอีกนิดนะคะ
ครับ
พอดีด้านทางอาจารย์ภิรมย์ เทพสุคนธ์น่ะค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน
ครับ
ได้ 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 ได้มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของตอนเนี้ย ขณะเนี้ย
ครับครับ
ค่ะ
ได้มีการ อ่า มีชมรมแม่ญิงน่านนุ่งซิ่นน่ะค่ะ
ชมรม
อืม
ค่ะ
แม่ญิงน่านนุ่งซิ่น
นุ่งซิ่นจ้ะ
อืมครับ
เสร็จแล้วก็ได้มีการจัดตั้งชมรมไปแล้วนะคะ
ครับ
โดยมีนายกเหล่ากาชาดนะคะ เป็น
อืม
อ้อ
ประธานนะคะ แล้วก็มีสมา
การสมัครเข้าชมรมอะไรยังไงนี่ ต้อง ต้องยังไงดีครับ?
ค่ะ อ่า ถ้าสมัครเข้าชมรมนี่ต้อง ก็ต้อง ต้อง ต้องผ่าน เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขออนุญาตผ่านทางท่านอาจารย์ภิรมย์ หรือว่าโทรไปที่สำนักงานวัฒนธรรมก็ได้นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ
ค่ะเบอร์หน้าโทรศัพท์ ศูนย์ห้าสี่ ค่ะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ
ครับ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
ค่ะ ต่อ หนึ่งสี่ ค่ะ
แล้วชมรมนี้เป็นยังไงครับ?
ชมรมนี้ก็อนุรักษ์ให้ในเรื่องของการนุ่งซิ่นเมืองน่าน
อื
นะ
เสื้อล่ะคะ
ม
เสื้อก็ต้องเป็นเสื้อพื้นเมืองอะค่ะ
ครับ
อืม
จะ จะเน้นในเรื่องของ อ อ่า ความเป็น อ่า พื้นบ้านพื้นเมืองของเราค่ะ เพื่อ เพื่อเป็นตัวอย่างก่อนไหมคะ เพราะ
ค่ะ
ต้องต้องใส่ทุกวันเลยใช่ไหมครั
ว่า ต้องต้องใส่ทุกวัน วันนี้ขออนุญาตไม่ได้ใส่
บ?
<laughs> พอดีไปตรวจร้านเกมมาค่ะ
<laughs> ครับ ครับๆอา
ของคล่องตัวค่ะ ค่ะ ปกตินี่ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านนี่ก็จะให้
ต้องใส่ทุกวันกันอยู่แล้วนะครับ
จะเป็นต้นแบบ
ค่ะ จะใส่ทุกวัน
ในเรื่องของการแต่งกาย
จะ ส วัน แล้วก็มี มีวันเดียวก็ที่จะต้องใส่ชุดไอ้
ข้าราชการหรือเปล่าครับ?
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ ชุดที่เป็นดอกชมพูภูคาค่ะ วันพฤหัส
วันพฤหัส
อ๋อเป็นสอา
อะค่ะ
อ๋อ
พฤหัส
ค่ะ ๆๆแล้วก็
อ๋อ ครับๆ
นอกนั้นก็
นอกนั้น <chuckles> ค่ะ
ใส่ผ้าถุง
ค่ะ ก็ทางค่ะพอดี
ผ้าซิ่น
อืม
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดน่านซึ่งท่านสายรุ้งธาดาจันทร์นะคะท่านเป็นวัฒนธรรมผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ อาค่ะ
อ๋อ
ก็อยากจะให้ทางสำนักงานเป็นวัฒนธรรมเป็นต้นแบบ
ครับ
อืม
ก็หน่วยงานอื่นอาจจะไม่เน้นทุกวันแต่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านเน้นทุกวันค่ะ
เน้นทุกวัน คร
ค่ะ
ับ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ใส่ใส่ผ้าซิ่นสวย
ๆถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ครับ
อย่างดิฉันใส่แล้วคนเขาบอก อื้อฮือดูไม่จืด
ไม่ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของเรา
อ่าไม่นะนะ ค่ะ ตอนตอนแรกใส่ดูมันก็เขินนะนะเพราะว่ามันไม่เคยปกติจะตอนตอน
ขนบธรรมเนียมประเพณี ครับ อย่างงี้ไงครับนะมันถึง
ตอนตอนนะ
มันถึงมีชมรมนี้ขึ้นมา มัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นสิ่งที่ดีทำให้เหมือนกับ
เออ
อ่า
เราจะได้กลับไป
อืม
ใช้ของดั้งเดิม
สวมใส่ ใช่
อืม
เมื่อก่อนสมัยปู่ย่าตายาย สมัยพ่อแม่เราก็
อืมๆครับๆ
เขาก็ใส่ผ้าถุงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ใส่ผ้าซิ่น
น่ะ
ใส่เสื้ออะไรเขาก็ใส่ได้
อืม
แต่ถ้าหากว่าทุกคนเหมือนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านเอง ท่านก็มีนโยบายที่อยากจะให้
ครับ
ผู้หญิงเมืองน่านของเราเนี่ยแต่งกายด้วยผ้าใส่ผ้าซิ่น
ผ้าซิ่น อา
อืม
ใส่เสื้อแขนกระบอก
ครับ
แบบชุดของพื้น
อืม
แบบดั้งเดิมเลยอืม
เมืองน่านจริงๆเวลาคนต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาเห็นเขาบอกว่ามันจะสวยงาม
ครับ ๆ
ค่ะค่ะ
นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของคนน่าน
ของจังหวัดน่านของเราครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มองดูเวลาแล้วนะคะ
<chuckles> ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ช่วงของ รายการคุยท้ายข่าวก็ต้องขอขอบคุณคุณสศิธรนามตะ
ครับ
นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่านให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะ คราวหน้าก็คงจะมีสิ่งดีๆ
ครับ
มาพูดคุยกันต่อวันนี้ขอขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ช่วงเวลาคุยท้ายข่าววันนี้ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ